สวัสดีครับ ที่นี่สวนมูลพูนทรัพย์เนาะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนชาวเกษตรทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปให้สำหรับผู้มักปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ ปลูกกล้วยจั่งใดให้กล้วยออกปลีใหญ่ ให้กล้วยติดหวีหลายๆ หวี กล้วยดกๆ นั่นล่ะครับ ผมมีเทคนิคดีๆ เนาะครับ ในการเฮ็ดให้กล้วยเฮาเฮ็ดปลีใหญ่ แล้วก็ออกหวีหลายๆ หวีเนาะครับเนาะ เครือหนึ่งมีหลายหวีนะครับ นั่นก็คือการแต่งกอกล้วยเนาะครับเนาะ เวลาเฮาปลูกกล้วยเนาะครับเนาะ อันนี้มาเบิ่งว่าครับ ผมจะแต่งตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันออกปลีเลยเด้ครับ คือว่าเฮาปลูกไปต้นแม่ต้นหนึ่งเนาะครับ เฮาสิเลี้ยงไว้ บัดนี้พอเพิ่นขึ้นหน่อนี่ เฮาจะต้องมาแต่งหน่อเพิ่นเนาะครับเนาะ เพื่อไว้ให้เพิ่นไปเลี้ยงต้นแม่อย่างเดียวครับ ที่เห็นนี่เป็นกล้วยเทพพนมนะครับเด้อ ชื่อเพิ่นก็มงคลล่ะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าเทพพนมครับ ที่ผมเห็นเนาะ เพิ่นว่ากันเป็นกล้วยชนิดเดียวครับ ที่บ่ตายพายเนาะครับเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องป้องกันไว้เนาะครับเนาะ ถ้าเฮ็ดแนวนี้เนาะครับ หวีเพิ่นจะออกใหญ่ครับ เบิ่งปลีเพิ่นครับ ออกปลีแล้วครับ แบบใหญ่ครับ ลำต้นก็ใหญ่ เพราะว่าเฮาแต่งกอครับ แต่งจั่งใดมาเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้เพิ่นมีหน่อเนาะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก กับหน่อน้อยเนาะครับเนาะ เฮาจะต้องเอาออกเลยครับ ให้เหลือไว้แค่หน่อเดียวนะครับ เหลือไว้แบบเฮากะว่าหน่อที่เฮาเหลือนั่น เพื่อตัวนี้เฮาได้เครือแล้ว มันสุกแล้ว เฮาตัดเครือออก ตัวนี้ก็สิมาแทนเนาะครับเนาะ ผมก็สิเลือกหน่อนี่เนาะไว้เนาะครับ ผมตัดไปแล้วสองเทื่อเนาะครับ เห็นฮอยตัดบ่ นี่ครับ สองเทื่อเนาะครับ ผมแต่งไปแล้วสองเทื่อ บาดนี้เพิ่นออกปลีแล้ว ผมก็สิมาแต่งอีก นี่ครับ เฮาต้องรอให้หน่อเพิ่นออกใบนะครับ เฮาแต่งเฮาก็สิแนวนี้เลยครับ นี่เลย พยายามตัดเป็นเฉียงปากฉลามแนวนี้เนาะครับ ตัดให้แบบว่ามันเฉียงออกเบิดคู่อันเนาะครับ หน่อที่สองครับ นี่ สองเนาะครับเนาะ ตัดออกไปเลยครับ บ่ต้องเสียดาย แล้วท่านี้ตัวที่สามครับ นี่ สาม แล้วก็สี่พี้ครับ หน่อนี่เนาะครับเนาะ นี่ แล้วก็สิมีหน่อน้อยๆ อีกครับ หน่อนี้เฮาก็อย่าเพิ่ง ถ้าเพิ่นส่ำนี้อย่าเพิ่งแต่ง อย่าเพิ่งตัดเนาะครับเนาะ ให้ใบเพิ่นขึ้นมาแนวนี้ก่อนครับ เฮาจั่งตัด นี่ครับ เฮาเหลือไว้ตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะครับ เพื่อว่าตัวนี้เพิ่น กล้วยหวีเพิ่นสุกแล้ว ตัวนี้สิได้ขึ้นมาแทนครับ มันจั่งสิบ่ช้าเนาะครับ พอเฮาแต่งแนวนี้แล้วครับ ต้นแม่เพิ่น ต้นนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็จะได้รับสารอาหารไปเลี้ยงเนาะ เลี้ยงปลีเพิ่น เลี้ยงหวีเพิ่นได้เต็มที่ครับ เพราะว่าเพิ่นจะบ่ได้มาเลี้ยงหน่อม้วนนี่ เลี้ยงใบม้วนนี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นจะบ่ได้มาเลี้ยงเลยเด้ครับ เพิ่นจะเลี้ยงแค่เนี้ยกับต้นเนี้ยครับ สารอาหารต่างๆ ที่เพิ่นหามา เพิ่นก็จะได้รับไปเต็มที่ ผู้ลางคนว่าให้แต่งใบนำเนาะครับเนาะ ผมจะบ่ค่อยแต่งใบปานใดเด้อครับเด้อ ก็คือว่า ใบที่ผมจะแต่งคือว่าใบเพิ่นเหลืองแล้ว ใบเพิ่นแก่แล้ว เพิ่นสังเคราะห์แสงบ่ได้แล้ว ผมจั่งสิตัดออกบ่ให้รกเนาะครับเนาะ อันนี้ถ้าจั่งซี้เฮาก็เอาออกได้ครับ เพื่อให้ต้นเพิ่นโล่งครับ ป้องกันเชื้อราอีกทางหนึ่ง บ่ต้องเอาไปถิ่มไสเลยครับ อันนี้เฮาก็ตัดไปเลยครับ นี่ครับ รอบๆ กอไว้ครับ แต่ว่าอย่าเอามาโพะใส่นี่เด้ครับ นี่ เศษต้นใบกล้วยตัวนี้เพิ่นนี่ เฮาอย่าเอามาใส่เหง้าเพิ่นเนาะครับ เอาใส่รอบๆ ครับ นี่ครับ เป็นหยังคือบ่ให้เอามาใส่ในเหง้าเพิ่นเนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าเฮามาใส่ไว้อยู่เหง้าเพิ่นแนวนี้ ใต้โคนเพิ่นแนวนี้เลย พอใบเพิ่นแห้งลงมาแล้ว มันสิหมักหมมพวกมดพวกแมงมา เพิ่นสินำเพลี้ยขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งครับ เฮาต้องให้เพิ่นโล่งๆ ไว้แนวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละครับ เพิ่นก็จะได้ไปสารอาหารไปเลี้ยงปลีเพิ่นเต็มที่เลยบาดครับ บ่มีตัวใดแย่งเลยครับ ตัวนี้ก็แค่บ่หลายครับ ถึงแย่งก็แย่งบ่หลายครับ เพราะว่าเฮาเอาออกเลย อีกอย่างหนึ่งมันก็โล่งเนาะครับเนาะ มาหานี่เฮาแต่งแล้วแนวนี้ ช่วงนี้เฮาจะบำรุงหยังเนาะครับ ก็เป็นปุ๋ยเคมีเฮาก็ได้ครับ สูตรเสมอเนาะครับ สูตรบำรุงผลบำรุงหมาก นี่ครับ รับรองว่าปลีใหญ่ออกมา รับรองว่าดกครับ หลายเครือพร้อม นี่ครับ สังเกตได้ครับ พี่น้องก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ถ้าคลิปนี้ดีก็แชร์ไปให้คนอื่นรับรู้นำเนาะครับเนาะ ประโยชน์ดีๆ ก็ให้ฮู้กันเบิด ปลูกงามๆ นำกันเลยครับ เออครับ เทพพนม เดี๋ยวก็ได้เห็นหวีแล้วครับผม